ไอ้อัน ไอ้ทิศสีเพิ่นกำลังว่านเขา เพิ่นก็สิลงไปเนาะพี่น้องลงไปอัน ขอบจังซั่นนะ เพิ่นก็สิทานเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นก็ กะว่าบ้านมันเสมอกันบ่จัน สิว่ามันเสมอกันคือว่า พยายามให้มันเสมอกันนะพี่น้องได้ซ้ำใดเก่าแต่ว่า ให้มันเสมอกันบ่ให้ที่เกินไปแล้วก็บ่ให้ห่างเกินไปนะพี่น้อง สิคอยบ้าน เฮาบ้านแล้วเฮาก็เปล่งน้ำบอกให้หมดบ่
แล้วมันขึ้นหมดแล้ว
บัดนี้เขามันตั้งแล้วเฮาจัง ขังน้ำใส่เนาะให้มันยาวจักประมาณจัก ข้อมือหนึ่งบ่สองข้อมือนี่นะ เพิ่นจังสิ
น้ำ
ใส่น้ำเนาะพี่น้อง เฮาผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยฮะคือฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฝนฝนตกอยู่สองไห้ หน้าเพิ่นก็หลายอยู่ดิเพิ่นว่าพ่ออยู่ซั่นสองไห้
มันห้างเอาที่
เพิ่นก็สิดำห้างแล้วเพราะว่าหน้าเพิ่นสิงามอยู่พี่น้องเออมันเป็นหน้าอันดัน โอ้พี่น้องเคยเห็นกบคำนี่บ่ กบคำตัวนี้ผู้เด่นว่าอายุหลายปีแล้วเลย เออ พอต่ำก็ สามสิบปีไปเนาะ
อยู่บ่บูผมบ่ว่าแปดร้อย
บ่หมู่ว่าอยู่บ่บุว่าซั่นคันบ่ว่าแปดร้อย ก็สิแม่นความเพิ่นอยู่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเทเขาปลูก
ว่าห้าสิบแล้วก็ยังเห็นอยู่จังที่อยู่คือเก่าอยู่ไง
โอ้ เพิ่นว่ามันเกิดมาเพิ่นเห็นรถเดี๋ยวนี้เพิ่นอายุห้าสิบนี่พี่น้องเพิ่นเอาเขาไปแช่น้ำก่อนดินี่มันงอกพี่น้องเห็นบ่มันงอกขึ้นแล้วหากมันเนาะ
อืม
หากหากมันพี่น้อง สองไห้นี่เพิ่นใส่เขาจักสอบนี่
สาม
เพิ่นใส่เขาสามสอบ
สามสองถุงมาแล้ว
สามสองถุงซั่น นี่พี่น้อง พี่น้องสิเรียกเห็นบ่เนาะนี่ เออ เพิ่นสิว่าอัน ให้มันเสมอกันนะพี่น้องถ้า ที่กะที่พอดีเนาะผู้ผู้เพิ่นว่าวันกาประจำเพิ่นก็สิรู้จักเพิ่นเรียนหน้า จึงต้องพอเรียนนี่ บ่เคยว่านจักเที่ย <laughs> ไปอยู่ไสเพิ่นก็พาผายเอานะพี่น้องอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็พาผายเอา เพิ่นก็สิคอยว่านให้มันเข้ากลางนะพี่น้อง บ้านข้างนี้ล่ะก็เพิ่นก็จะไปบ้านข้างนั้น ให้มันจอดกันพอดีนะพี่น้อง ไป ผู้นี้มาเบิ่งน้ำด้วยนะ โอ้คือจำม่ำนะวะซื้อว่าหยังก่อนเนี่ย กาแฟกาแฟกาแฟ กาแฟเออน่ะอ้วนนะวะ อ้วนอ้วนสมบูรณ์
หยอกนะเต้นใส่บักเดียวเมื่อกี้
เออ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นตกกาเด้อพี่น้องเด้อ พอเด่นท่านได้คลิปตกกาจักอันเนาะ อืมสิบ้านไป นั่นสิเป็นนั่นนะมองกระต๊อบนั่นเพิ่นเฮ็ดมองตึกสะดุ้งใหญ่เลยพี่น้องถ้ามีโอกาสพอเด่นจะพาเบิ่ง เพิ่นตึกสะดุ้งใหญ่ยามเพิ่นตึกสะดุ้งใหญ่ยามใดน้ำน้ำมากเนาะน้ำมา
ขึ้นคนเดียว
น้ำขึ้น
เดือนนานี่ละ
เดือนหน้าพี่น้องมีโอกาสพอเด่นสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นตึกสะดุ้งใหญ่บ้านเฮาวิถีชีวิตอิสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเพิ่นกำลังตั้งเครื่องซ่อมเครื่องบ่เอาเครื่องไปไว้
เก็บเพียง
โอ้เพิ่นสูบน้ำมาตกกาเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เพิ่นก็สิเอาเครื่องไปไว้ โอ้ขึ้นฮอดบ้านเฮาบ่เนาะพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ทางไกล
พอดีเลยทำให้น้อยให้สิ
อืม อืม ยังก่ออีปูอ่ะ อืม
หลายคักเนี่ย น้อยดำหน้านี่โอ้ย
โต แต่ว่าก็ดีกันแหละมันหลายๆเฮาก็พอได้เป็นอาหารคนแต่ว่าคันช่วงเขาเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นก็ เริ่มอันนั้นละบัดเริ่มกำจัด เพราะว่ากัดต้นเขาถ้าเฮาบ่เอาออกสิก็กัดต้นเขามันหมด บ่ได้กินข้าวพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หมดคือเก่าหลายคือเก่า อืม อืมเพิ่นงมมีปู
มันออกลูกเท่าไหร่จี
อืม อืม ถ่ายไปอีกหมด คลิปแล้วคลิปนี่ อีกสิ เออ ดีแล้วมี แนวหยิบแนว นั่น
ได้อยู่ดิขึ้นยังบ่ได้ก็ สี่สิบห้าสิบขึ้นละร้อยสองร้อย
โอ้ดีโพด
นอนอยู่ตรงอยู่ท่า
แม่น
ตื่นยามใดก็ได้
แม่น
ก็แล้วแต่ละว่าเมื่อใด
ครับพี่น้องพอเด่นก็จะจบคลิปไปซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพอกันไหมได้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มาเพิ่ง <laughs> พามาเบิ่งอัน ที่สีเพิ่นตกกานะพี่น้องเนาะที่หน้าจะพอกันไหม สวัสดีครับ